สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ระทึก รถตู้พลิกคว่ำ บาดเจ็บ 8 เสียชีวิต 1 ราย รถตู้นำผู้โดยสาร เสียหลักพลิกคว่ำ บาดเจ็บ 8 เสียชีวิต 1 ราย เมื่อวันที่ 16 มกราคม 67 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.วังเหนือ จังหวัดลำปาง รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุ รถตู้พลิกคว่ำ ก่อนถึงโค้ง ป้อมยามวังทอง ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ มีผู้บาดเจ็บหลายราย จึงรีบประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพ โรงพยาบาลวังเหนือ สมาคมกู้ภัยวังเหนือ งานป้องกัน อบต.วังทอง ร่วมให้การช่วยเหลือ พบรถตู้โดยสารสีบรอนซ์เงิน พุ่งตกลงไปข้างทาง อยู่ในสภาพพลิกคว่ำหงายท้อง โดยพบผู้บาดเจ็บทั้งหมด 8 คน และพบผู้เสียชีวิต 1 ราย เป็นชายชาวญี่ปุ่น เจ้าหน้าที่กู้ชีพ โรงพยาบาลวังเหนือ ได้ทำการ CPR ตั้งแต่จุดเกิดเหตุ ก่อนจะนำขึ้นรถกู้ชีพ ส่งโรงพยาบาล ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ปั๊มหัวใจมาตลอดทาง แต่ไม่สามารถช่วยชีวิตชายคนดังกล่าวได้ เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล ต่อมาร้อยเวรสอบสวนสภ.วังเหนือ ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ เบื้องต้นทราบว่ามีผู้โดยสารเดินทางมากับรถตู้ทั้งหมด 9 คน ซึ่งเป็นญาติกัน มาจากจังหวัดเชียงใหม่ จะกลับภูมิลำเนาที่จังหวัดพะเยา ขณะเดินทางได้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง คาดว่าเป็นสาเหตุให้รถเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้สอบสวนอย่างละเอียดต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ